หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไวไว
สวัสดีครับผมเชฟตั้มครับเมนูวันนี้นะครับเป็นเมนูหมี่กรอบยำไก่ย่างนะครับ
ถูกใจกันแล้ว ฉันไม่มีทางจะเปลี่ยนใจ เส้นหมี่ไวไวที่หนึ่งในใจจะต้องมาก่อน ถึงเหนียวถึงนุ่มแนบแน่นไม่มีขาดตอน เสิร์ฟตอนร้อนๆรสชาติแน่นอนเส้นหมี่ไวไว
สิ่งที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นเส้นหมี่อบแห้งไวๆนะครับโดยที่ไม่ต้องแช่น้ำนะครับแกะออกจากซองนะครับแล้วก็ไปทอดได้เลยนะครับก็เป็นเมนูหนึ่งนะครับที่ราคาต้นทุนนะครับไม่สูงมากแล้วก็สามารถทำขายได้กำไรงามเลยนะครับเรามาดูส่วนผสมนะครับสะโพกไก่นะครับเราก็มาแล่นะครับเพื่อให้ได้เนื้อไก่ใช้ช้อนส้อมนะครับจิ้มเพื่อทำให้เครื่องปรุงนะครับเข้าไปสู่เนื้อไก่นะครับเวลาตอนที่เราย่างหลังจากนั้นนะครับเราก็หมักไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับใช้ รากผักชีนะครับ แล้วก็กระเทียมที่เราสับไว้นะครับต่อไปก็เป็นเกลือนะครับเราทาได้เลยเพราะว่าเพื่อให้ไก่มีรสชาตินะครับแล้วก็ผงขมิ้นนะครับเพื่อให้มีสีแล้วก็ซอสทั้งสองชนิดนะครับซอสปรุงรสนะครับเราก็ขยำให้เข้ากันนะครับแล้วก็เอาเนื้อไก่ลงไปขยำนะครับรากผักชีกระเทียมผงขมิ้นแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับเตรียมกระทะให้ร้อนนะครับบางครั้งนะครับเราอาจจะหมักไว้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็ได้นะครับเพื่อให้เนื้อไก่มีรสชาตินะครับหรือเข้าเนื้อนะครับถึงขั้นตอนการย่างนะครับเมื่อกระทะร้อนเราใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็นำไก่ที่เราหมักไว้นะครับใส่ในกระทะทีนี้ในขณะที่เราย่างเนี่ยควรใช้ช้อนส้อมจิ้มนะครับเพื่อทำให้เครื่องปรุงนะครับเข้าไปในเนื้อไก่นะทำให้เนื้อไก่สุกเร็วด้วยนะครับแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับจะได้เข้าไปในสู่เนื้อไก่นะครับ ย่างเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ชิ้นเนื้อไก่นะครับเตรียมไปทำยำนะครับหมี่กรอบไก่ย่างนะครับส่วนที่สำคัญนะครับก็จะเป็นน้ำยำนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็จะใช้น้ำมะนาวสดนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับน้ำปลานะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับน้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนชาน้ำตาลปี๊บนะครับหนึ่งช้อนชาหัวหอมแดงสับใช้สับหรือทุบนะครับ มันมีหอมระเหยจากหัวหอมแดงนะครับใส่ในน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะครับเคล้าให้เข้ากันจากนั้นก็ใส่พริกขี้หนูนะครับสีเขียวแดงก็แล้วแต่เราชอบเผ็ดเยอะเผ็ดน้อยนะครับแต่วันนี้ผมใช้พริกขี้หนูสวนนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือใช้รสเด็ดนะครับยำแซ่บนะครับรสมะนาวนะครับใส่ให้แซ่บขึ้นนะครับหรือให้มันรสชาติมันหนักขึ้นนะครับ แล้วก็กลมกล่อมขึ้น แล้วก็ใส่หัวหอมบางคนก็อาจจะใช้ตัวหัวหอมเล็กก็ได้นะครับเพราะว่าหัวหอมเล็กก็จะทำให้หอมกว่าแต่ผมใส่สองชนิดอันนี้ใช้หัวหอมแขกนะครับเพราะว่าจะได้จำนวนมากกว่า หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็นำหมี่กรอบนะครับหมี่อบแห้งไวๆนะครับฉีกมาจากซองแล้วก็นำไปทอดเลยเราก็เคล้ากับน้ำยำนะครับที่เราเตรียมไว้หลังจากนั้นเราก็ใส่ขึ้นช่ายนะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับยำหมี่กรอบนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ จัดลงจานนะครับ เราก็ใส่หน้าด้วยไก่ย่างนะครับ ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตกแต่งนะครับด้วยขึ้นช่ายเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราชอบให้มันฉ่ำเราก็ราดด้วยน้ำยำนะครับ จัดจานนะครับ ตกแต่งเพื่อเพิ่มมูลค่าของจานอาหารนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมี่กรอบยำไก่ย่างนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ ไม่สลับซับซ้อนนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นแซลมอนก็ได้ เป็นหมูย่างก็ได้นะครับ แต่สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับ ก็อยู่ที่น้ำยำและก็การย่างไก่ อีกอย่างหนึ่งครับ วันนี้ผมเลือกใช้หมี่อบแห้งไวๆนะครับ ในการทำหมี่กรอบยำไก่ย่างครับ
ก่อน ทั้งเหนียวทั้งนุ่มแนบแน่นไม่มีขาดตอน เสิร์ฟตอนร้อนๆรสชาติแน่นอนเส้นหมี่ไวๆ ถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมา